พอดีวันนี้มาดูรถนะครับ ก็เลยอยากจะบอกเคล็ดลับนะแล้วก็เทคนิคให้กับเซลล์ขายรถไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามนะครับ อย่างแรกเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าเรื่องรถเนี่ยมันขายตัวมันเองมากๆอยู่แล้ว ด้วยราคากับคุณสมบัตินะหรือว่าโฉมกับรูปลักษณ์นะครับ มันมี character ตามแบรนด์ที่บริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาเซตมาแล้ว คุณก็จะต้องมีจุดยืนเนาะอย่าง Mercedes-Benz เนี่ยจุดยืนก็คือความหรูหราใช่ไหมดังนั้นคุณก็ต้องเป็นเซลล์เนี่ยที่สามารถให้คุณค่าเรื่องความหรูหราได้ หรือถ้าคุณขายแบรนด์ที่เน้นความคุ้มค่านะครับ เน้นเรื่องฟีเจอร์เยอะๆเนี่ย คุณก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าทราบให้ได้ว่าราคาที่จ่ายไปเนี่ยได้คุณค่าอะไรบ้างนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือประสบการณ์ในการขับขี่นั่นเองนะครับ จริงๆ แก่นแท้ของการปิดการขายเนี่ยมันก็คือการพาลูกค้าเนี่ยไป test drive ให้ได้นะครับ แต่เราก็ต้องชัวร์ว่าลูกค้าเนี่ยมีโอกาสหรือว่ามีความรีบเร่งนะครับที่ต้องการซื้อมันจริง ๆ รับรองว่าโอกาสปิดได้เนี่ยรวมส่วนลดของแถมเนี่ยไม่มีทางพลาดแน่นอนนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะ